เจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รถไฟที่กำลังเข้ามาครับเป็นขบวนเปล่าวิ่งเร็วมาก นำโดย Hitachi เป็นผู้ลากตู้เซียนาครับโอ้ดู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 สี่ห้าหนึ่งเก้าครับ โอ้ จะรีบไปไหน รีบไปไหนครับ
รถที่นี้ล่าช้ายังไม่ออกจากกรุงเทพ
อย่างเร็วนะฮะ
ทราบเวลาออกจะประกาศให้ทราบอีกครั้ง รถที่ออกจากกรุงเทพขบวนเที่ยวขึ้นต่อไปรถด่วนพิเศษอิสลามปรับอากาศสายใต้ขบวนที่สี่สาม ขบวนที่สี่สามสุราษฎร์ธานีจะถึงบางซื่อแปดนาฬิกาเก้านาที
แปดนาฬิกาเก้าที่ขบวนสี่สามจะเข้ามานะครับ
ออกจากกรุงเทพมาแล้วนะครับสี่สามนะครับเตรียมตัว
โอ้นั้นพุ่งยาวเลยนะครับสำหรับขบวนนี้ เอ่อรถ เนี่ยรถเปล่านะครับพุ่ง ยิงยาวทีเดียวเลยไม่หยุดไม่จอด ไม่ผ่อนเลยไม่รู้รีบไปไหน Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงาน